ถ้าถ่ายทอดสดมันจะขึ้นข้างบนเห็นไหม
เดี๋ยวไปเอาน้ำแดงแก้สั่นก่อน <laughs>
บอกให้พ่อบ้าน ถ้าลงไลฟ์เดี๋ยวต้องรีบไปซื้อองุ่นแล้วน้ำองุ่นแล้ว
อ่า
ไม่ได้กินสักทีวันเนี้ย
ฮะพี่ดันไม่ได้นะเนี่ย <laughs>
ไม่เป็นไร ก็คุยแค่ครึ่งแรกพอก็ได้แล้วครึ่งหลังค่อยลง แอดมินทิปหลับแล้ว <laughs> ยังไม่มาเลย แอดมินน้ำทิพย์หมดกัน
เดี๋ยวพี่วางแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำแดงแป๊บ สั่นสั่น <laughs> สั่นสู้
บอกให้เอารูปใส่ ลองเด้มนจะสอนเปลี่ยนรูป หน้าจอพี่เอเป็นไหมลองกดเข้าไปลูกศรตัววีข้างล่าง
ตัววีตรงไหนล่ะ
ข้างล่างสุดเลย ลูกศรกับตัววี
มันไม่เห็นมีอ่ะเดี๋ยว
มีไหม
ไม่มี
มันต้องมีเสียหน้าจอมันต้องมีตัววีหรือว่าเจ้าของช่องเห็น มันจะมีก็กดลูกศรแตะข้างล่างสุดมันก็จะขึ้นมาให้เลือก สวัสดีเยซี เห็นเน่พี่สาวมอลลี่เห็นไหม สาวเอสาวเอสาวเอสุดสวยมาแล้วค่ะ
ได้แล้ว <laughs>
เห็นไหม <laughs> เออไว้อย่างนั้นแหละไว้ว่ากาวนั่นแหละเวลาจะ แล้วก็กดโอเค เลือก
เรียบร้อย
ปุ๊บแล้วก็โอเคแต่ถ้าเกิดจะเอาหน้าจอขาวก็คือเลื่อนไปอันแรกสุดขาวๆอ่ะที่เป็นกากบาทนั่นแหละ
อ่า อ่าโอเคสวัสดีค่ะยายศรี ยายศรีสวัสดีค่ะ
สวัสดี พี่เอมีไมค์หรือเปล่า
ไม่มีพี่ไม่มีไม้นะ
โอ้ ก็ไมค์นี่ไงไม่มีเหรอ ก็ใส่ small talk ไง แล้วเราก็พูดในนี้ไง
มอลลี่ได้ยินป่ะ
พูดใหม่ดิ
ได้ยินพี่ไหม
ได้ยิน โอเค
โอเค
เร่งเสียงเดเร่งเสียง
เร่งแล้วไง
โอเค
สวัสดีน้องน้ำทิพย์
สวัสดีน้ำทิพย์มาแล้วแอดมินน้ำทิพย์ number two
เพิ่งตื่นเนี่ยเพิ่งตื่น
<laughs> สวัสดีแม่ควีนพี่เอมาขึ้นคู่กับมอลลี่ อายพี่เอเขิน
แม่ควีนสวัสดีค่ะมือหนึ่งจับไอ้โทรศัพท์นะสวัสดีสองมือไม่ได้
เอาพี่เอไม่มีที่ตั้งเหรอ
ไม่มี
ไอ้นี่ไงเอาขวดอะไรก็ได้หนักๆมาวางตั้งไว้
เดี๋ยวแป๊บนึง
อย่าถือไม่ต้องถือเอาอะไรตั้งไว้
เอาเรียบร้อยเรียบร้อยตั้งไว้สวัสดีค่ะ
เออนั่นแหละ <laughs> แม่นแล้ว ไอ้ทิพย์หลับ มากิน คือเก่าไม่รู้จะกินอะไร ตลกมากเลยแม่ไม่กดไลฟ์สดเอ้าทำไมอันนี้มันไม่ขึ้นน่ะ
ได้อะไรกินอ่ะ อะไรไม่กิน
ก็เปลี่ยนสลับบัญชีอ๋อได้แล้วได้แล้วเอ้าทำไมอันนี้มันไม่ขึ้นอ่ะ เออปิดเสียงก่อน มันต้องดู อันนี้คือไม่ต้องกลัวใช้ Wi-Fi ร้านเพราะไม่ใช้เน็ต แจ่มค่ะ Wi-Fi ร้านแจ่มโคตรไม่ต้องกลัวเน็ตวิ่ง แต่อันนี้โคตรแจ่มเลยเครื่องใหม่อ่ะเครื่องนี้ไม่ค่อยแจ่มเดี๋ยวเปิดแสงแป๊บนึงนะ
เหรอ แล้วถ้าพี่จะเอา background ออกพี่เอายังไงอ่ะเอาออกยังไงอ่ะ
ก็ออกก็เลื่อนเลื่อนไปอยู่อันซ้ายสุดอะ ที่เป็นวงกลมแล้วก็กากบาทตรงกลางอะ
อืมมันเครื่องเรามันไม่เหมือนกัน
เข้าไปที่สกรีนเหมือนเดิมนั่นแหละที่เดิมน่ะตัววีแล้วก็
อ๋อ
เข้าไปที่เดิมนั่นแหละแล้วมันจะอยู่อันซ้ายสุด กากบาท ฮ่าฮ่าฮ่าปรับหนาว หนาวแล้วลักกี้หนาวมัน ห่มผ้าให้ลูกสาวก่อนนะ ลักกี้หนาวลูกห่มผ้า เอ้ย สวัสดีสาวอะไรนะ สวัสดีค่ะสาวน้องอะไรน้องสาวไอ้อย่าง
สาวน้อยคงอยากสวัสดีหลานน่ะสาวน้อย
อ๋อสาวน้อย ใครคะสวยจังวะสัน
<chuckles> ไม่รู้ไม่รู้มาผิดช่องมาผิดช่อง
วันนี้ใส่ ใช้เน็ตร้านนะแจ่มไหม เป็นไงแต่กล้องนี้จะกล้องเล็กหน่อยนะ
จ้ะ
ขอบคุณ12 ล้านดวงตาเห็นไหมดวงตาเข้ามาแล้ว
ทิปดูแล <chuckles> ดูแลช่องนะ <chuckles> ทิปนะ
ที่ดูแลช่อง <laughs> ที่บอกจะไหวหรือ12 ล้านดวงตา แจ่มจ้า
อืม เน็ตพี่ก็แจ่มใช่ไหมทิป
แต่กล้องพี่เอทำไมชัดทำไมอยู่ใกล้วะหรือว่าพี่เอเอากล้องมาใกล้หน้า อ๋อ
ไม่ใช่พี่ไปอยู่ตรงไหนล่ะ <chuckles>
มันต้องขยับมาใกล้ๆ ขอบคุณ10 ล้านดวงตาเด้อสวัสดี ไว้ใจได้สั้นจริงหรือเปล่า อ่านคอมเมนต์ให้ทันเด้อ เสียงใครเนาะสาวน้อยเนี่ย
ไม่รู้จะพูด <chuckles>
อ้าวเชียว ทักทายน้ำมนต์หน่อยเร็วแวบๆหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะน้ำมนต์ก่อนลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนกลาดิส
หลานสาว ไม่เห็นไม่เห็น
กลาดิสกลาดิสดูนี่
<laughs> ไม่เห็นน้ำมนต์
โอ้ย เล่นขนมาหมดเลยตุ๊กตา
ปล่อยเขาปล่อยเขา ทันอยู่แล้ว
ทันอยู่แล้วอือหือได้ตื่นนึงเลยสิทันอยู่แล้ว
ได้ตื่น
ของเธอ ทำไมมันกระตุกอะมน
เน็ตเน็ตมนหรือเน็ตพี่เอ
ไม่รู้
เอาไวไฟมนนะ ไม่ เน็ต
พี่ก็ Wi-Fi เหมือนกัน
หลานสาวบ่นอะไรโอ้ยไม่
หนูสวัสดีไหม
โอ้ยบนเห็นน้ำท่วมปีเอ้ย หดหู
พี่ไม่ดูนะพี่สงสารเขา
หมาคาบแมวเอาคิดดูลูกหมาหมาแม่หมาคาบแมวมา
อืม อืม
ให้คนช่วยโอ้ยเห็นแล้วลูกแบบ เตือนใจ ไอ้เป็ดเฉยเฉยเฉยหลานสาว
ยายศรีเออเขาบอกยายศรีว่าเอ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 เข้าไปดูยายศรีนะเข้าไปไม่ได้
ฮะ ไอ้จีเข้าไม่ได้
เข้าพี่เข้าไปดูยายศรีไม่ได้อืมยายศรีเข้าไม่ได้
อ๋อพี่เอเข้าไปดู พี่เอเข้าไปดู
พี่ยาก็เข้าไม่ได้ พี่ถึงส่งไอ้
พี่เอ
พี่ถึงส่งไอ้ข้อความให้ Moonly เมื่อเช้าไง
อืม เข้าไปหายายศรีแล้วพี่เอเขายายศรีไม่เห็นพี่เอ พี่เอเข้าไปหายายศรีเมื่อเช้า10 นาที รอน้องน้องน้องๆมาก่อนว่าใครจะมาเป็นคน เป็นผู้บ่าวคนแรกใครจะมา
<chuckles> ดวงตาไม่ขึ้นเลย <chuckles>
ขึ้นอยู่12นี่ไง เอาเหรอใช่ยายศรีเมื่อเช้านะพี่เอแกไปหา ยายศรีไม่เห็นคอมเมนต์พี่เอไง นี่มี
ไหนก็เลยมาบ้านฟ้าโมลี่
ฮะ
บอกยายศรีว่าพี่เอก็เลยมาบ้านฟ้าบงฟ้าโมลี่แล้วก็บอกโมลี่
Beautiful
Bluetooth mode.
นี่ไมค์เตรียมพร้อมจะร้องเพลงอะไร ลืมไปพี่เอไม่มีไมค์เรามีไมค์ <laughs> เอา มนไปมองกล้องนู้นนะมนถนัดแต่กล้องนู้นมันแจ่มนะ
<chuckles> เมื่อวานก็
โลโล test test
เอเข้าไปหลายครั้งแล้วยายศรีไม่เห็นเออะ เหมือนโดนซ่อนอะเหมือนเอโดนซ่อนอะ
โดนซ่อนเหรอ มนบอกพ่อใหญ่เกิดแล้วว่าพี่เอไปให้เขาเห็นแล้วเขาไปเช็คดูอ้าว
อืม
แกให้กำลังใจป๋านี่หว่าเขาบอกอย่างงี้
ก็เขียนมาทางไอ้นี่เธอนั่นแหละ
บอกฝากบอกด้วยว่างั้น
ร้องเลยร้องเลยโอ้โห จะรีบไปนอนเหรอทิพย์
ไม่ต้องรีบรอน้องๆมาก่อนรอน้องธนาน้องเต๋า Beautiful lady อ่ะมาม่าบอก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่สายดันมาอยู่นี่แล้วต้องทำยังไงเนาะ ต้องเข้า ต้องให้พี่เอเข้าไปบ่อยๆ ถึงจะเห็น
อืม
คอมเมนต์ขนาดของตาเดี่ยวยังไปหลายรอบเพิ่งจะเห็นคอมเมนต์
ไม่เป็นไรหรอกยายศรีไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเอกกดไลค์ให้ก็ได้กดไลค์ให้ก็ไม่เป็นไร ใครเนี่ย
จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวมนดูให้ ใครอ่ะจ๊ะเอ๋มาได้แค่นี้ใคร ผู้บ่าวน้อย <laughs> ผู้บ่าวเล็งใจน้อย โบลี่ ได้ตัวเอสแล้ว นะดีใจด้วยจ้า ได้แล้วเนี่ยขึ้นข้างบน อ๋อไอ้เครื่องใหญ่พี่เอ๋เครื่องใหญ่ที่มนไลฟ์ใช่ไหมมันขึ้นข้างบนว่า US แต่อันเนี้ยมันอันเนี้ยขึ้นเต็มจอเลยอันนู้นจอมันใหญ่ไง <laughs> เราก็อ่านไม่รู้อะไรวะ อันนี้จอเล็กเห็นเต็มเลย
<laughs>
จำทาโร่ได้เหรอครับ ใครเนาะ
<chuckles> ชอบกินพี่ชอบกินด้วยทาโร่เนี่ย
มาได้แค่นี้ ชื่อ ทาโร่ไหนเนาะสวัสดีน้องทาโร่ กดเลิกกดไลค์ให้พี่มนต์หน่อยนะคะขอบคุณนะคะ ผ่านแล้วลอยละยายดีใจขอบคุณแม่หลายยายสี ก็สู้ๆเด้อยายสี ผ่านตัวเอสแต่ก็ยังเหลืออีกหลักกิโลอีก800 <laughs> ต้องทำต่อไป ปั่นอีกปั่นอีก อันนี้เก็บเหรียญไว้ก่อน สวัสดีคนสวยทั้งสองสวัสดีจ้าแม่ควินมีสองร่าง
สวัสดีค่ะแม่ควีน
ถ้าพี่เอกจะร้องเพลงมันต้องเปิดเพลงที่คาราเกะที่นี่แล้วพี่เอกก็ร้องได้
พี่จิ้นอยู่ไหนอ่ะ พี่จิ้นอยู่ไหนคะ ดอลลี่ไปหาไป รีดอลลี่ไป
มะขามมาแล้วว้าวสาวขามมาแล้ว
สวัสดีจ้าน้องขาม
สาวขามมาแล้ว รอน้องธนารอให้ครบองค์ประกอบก่อน ครบองค์ประชุมก่อน <laughs> สวัสดีสาวขามสวัสดี พี่เอคนสวยกับพี่มอลลี่เด้อ งามงามงามคนงาม แต่งเต็มที่เลยพี่เอ
<laughs>
แต่งเต็มยศ
ทุกวันพี่ไม่แต่งนะทุกวัน
ขอบคุณ
<laughs> ทุกวัน
แต่งรอสามีสิสวยๆสิ ห้ามจืด
ไม่หรอกเดี๋ยวเขาว่าไงเธอจะแต่งไปหาใคร <laughs>
ไม่เราแต่งรอฉันรอเธอไง เดี๋ยวกระเป๋ามาให้แม่ยาดูก่อนแม่ยา ยังไม่เห็นกระเป๋า เพราะว่าถักเสร็จแล้วดอกไม้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้องขาม
นี่ แม่ย่าเสร็จแล้ว
สวยสวยกระเป๋าอ่ะ
ใส่ดอกไม้ให้แล้ว ติดกระดุมปิ๊ก สาวน้อยอยากได้มาสาวน้อยนี่ แม่ย่าชอบสีชมพูแม่เห็นหรือยังมา ใส่ดอกไม้ให้แล้วนะ <laughs> ไม่เป็นไรสะพายไว้ดีกว่าที่ดี ใส่กระเป๋าสะพายกระเป๋าไม่ยากไว้ <laughs> เลิฟสิบ ไม่ได้ไปหานะคะยายสี หนูกำลังปั่นเวลาอยู่ โอเค กินข้าวหรือยังสาวน้อยกินอะไรหรือยัง
กินแล้วกินพาสต้าแล้ว
ขอบคุณ7 ล้านดวงตาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวพี่ชายเขาก็มา
สงสัยต้องเติมไฟแล้ว
เห็นไหมล่ะบอกแล้วพัง
สงสัยต้องเติมไฟแล้ว
อย่าบอกแล้วอย่าให้พี่เข้ามาพังเมื่อวานบ้านพี่จอยเลยเหลือ
ไม่เป็นไร นี่ดวงตาขึ้นแล้ว นี่มาสองล่างเลยเหลือพี่สาวสุดสุดสวยนี่
พี่จอยเหลือสอง สวัสดีจ้านิยาพรขามสอง
พี่หมอมาหรือยังเนาะพี่หมอพี่หมอสวัสดีสาวเรือน้อยกวนโอย <laughs> ตามน้องต้นปอ ทั้งสองท่านบนเวทีครับผม
น้องต้นปอ
สวัสดีน้องต้นปอสุดหล่อ นึกว่าจะไม่มาดูสาวเหลือน้อยซะแล้ว
อ่า
น้องต้นปอทุกครับจากสาวขามเด้อ ขอบคุณ FC สติ๊กเกอร์เด้อ ยังไม่นอนใช่ไหมสาวน้อยเนี่ยกลางวันยังไม่ได้นอนใช่ไหม
ก็เพิ่งแค่กี่โมงเนี่ยเพิ่ง11 โมงยังไม่ถึง11 โมงเลย
อ๋อ
บ้านพี่อ่ะ นอนกลางวันก็ไม่รู้แหละนู่นแหละประมาณบ่าย 4 โมงบ่าย 5 โมงเย็น
เอาไปชิบชิบชิบ
Super
หลานสาว
Merci.
หลานสาวพูดภาษาฝรั่งเศสอ่ะ สวัสดีบ่าวสมพร
บ่าวสมพรสวัสดีค่ะเอ้าหนูโยนมาทำไมล่ะลูก
ตัวหนังสือนี่ใหญ่กว่า
มาวางไว้ตรงนี้นะคะ
ลุงบอกจะมาถล่มบ้านป้ามนอยู่ อะไรนะน้องปอจะมาใคร ใครบอกจะมาถล่มบ้าน <laughs> พี่น้ำทิพย์ครับสวัสดีงามตาตักอะไรนะ อีกรอบนะครับ
ปูสาดหน้าเวที
ปูเสือด รอแล้ว ปูสาดรอแล้ว ปีอยากร้องเพลงอะไร
ไม่รู้
อ้าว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  คาราโอเกะอะเพลงอะไรนะ ที่พี่ร้องอ่ะพี่ไปร้องพี่บ้านพี่จอยไม่ใช่เหรอเพลงอะไร
พี่ต้อง
เรดี้กาก้า
ถ้าพี่ร้องพี่ต้องเอาไอ้นี่ออกนะ
เอาอะไรออก
เอาไอ้ เอา ต้องปิดกล้อง
ปิดกล้องทำไม โอ้ยมาฟังเพื่อชีวิต สวัสดีเผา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  พี่มะขามคนสวยทุกครับผู้บ่าวทุกครับ สวยผู้บ่าวทุกครับ
น้องพาวคนสวย
<laughs> ขอบคุณ12ล้านดวงตาเด้อสวัสดีน้องเปาเด้อ จาก
เผารู้ไหมใครเนี่ย
พี่ทิพย์เด้อ
เผาไม่รู้นะว่าใคร
เผาใครเนี่ยเผา สวัสดีพี่ต้นปอสุดหล่อดู เผาเผาเผาว่าใครเนี่ยคนเนี้ย สวัสดีพี่จันยา
พี่จัญญาสวัสดีค่ะ
สวัสดีมะขามสุดสวยรวยผู้บ่าวตามจีบถูกครับ สวัสดีครับสวัสดียายศรีอะไรเดี๋ยว เผาเผาว่าใครนี่ ไลฟ์คู่กับใคร พี่สาวเอพี่สาวเอคนสวย <laughs> เผาจำได้ บ่าวสมพรสบายดีจากน้องต้นปอ พี่ปุ้มจากบ่าวสมพรเด้อสวัสดีสวัสดีพี่ทีสวัสดีพี่จันยาจากน้องเผาเด้อ ฉายานี้ชอบชอบต้นปอ <laughs> ฟังเพลงอะไรคะพี่เอร้องเพลงอะไรเร็วๆแล้ว
มนเริ่มก่อนเลยมนเริ่มก่อนเลย
โอ้ยมันจะร้องเพลงอะไรอะ
Power on. Bluetooth mode.
ไม่มีเนื้อร้องก็ร้องไม่ได้
พี่ก็เนื้อร้อง
อยากฟังเพลง อ่ะ
พี่ก็เนื้อร้องพี่เขาก็เอาไปแล้วโทรศัพท์อ่ะ
อ้าว
<laughs> สาวน้อยเอาโทรศัพท์ไปแล้ว
แล้วจะร้องไงได้อะ
โอ้โหเพลงอย่าปล่อยมือมนร้องได้อย่าปล่อยมือพี่ร้องไม่ได้
นี่สาวขำสาวขำเอาอีกแล้วสาวขำอย่าปล่อยมืออีกแล้ว จัดไป <coughs>
Connected.
หนูนอนตรงนี้แหละหนูนอนตรงนี้มาม่าอยู่นี่
ต้องติดไฟด้วยไหม
<laughs> ไฟดึง
ถ้า มันต้องติดไฟถ้าไม่ติดไฟมันไม่คือ
สวัสดียายไทยค่ะสวัสดีค่ะ
มันไม่ใช่มน มันไม่ใช่มอลลี่ถ้าไม่ติดไฟนี่ อะไร
เดี๋ยวไปทำนมให้คุณแป๊บหนึ่งนะ
โอเคไม่ต้องเอาหน้าจออย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมดวงตามาแล้ว <laughs>
แป๊บหนึ่ง
ต้องเติมไฟนะคะมอลลี่ ถ้าไม่เติมไฟมันไม่คือเด้อพี่น้อง อ่า พี่เอชงนมให้ลูกสาวก่อน <laughs> ต้องเติมไฟ ถ้าไม่มีไฟไม่อร่อย ขอบคุณ9ล้านดวงตานะคะ เอาดนตรีด้วยไหมอ่ะ
ไม่รู้แล้วแต่เธอ
แล้วพี่จอยเขาเอาดนตรีด้วยใช่ไหม
พี่จอยเอาดนตรีด้วยแต่ว่าก็คงจะลบแล้วแหละ
ดน <chuckles> มันก็ต้องลบด้วยแหละ <chuckles>
ใช่ สวัสดีจ้าสาวดิง
ติดก็ติดแหละลบเอาเพราะว่า ไม่ได้ ไม่เป็นไร
ต้นปอเป็นไรต้นปอ <laughs>
อะไรมานะคะ คอแห้งดื่มน้ำแป๊บ <chuckles>
น้ำพี่อยู่ข้างบน <laughs> น้ำพี่อยู่ข้างบน
สวัสดียายศรีครับ ขอบคุณดวงตาหายไปหมดแล้วร้องเพลง <laughs>
<laughs> น้ำพี่อยู่ข้างบนน่ะไม่กล้าดื่มเมื่อกี้ดื่มไปแล้วเนี่ย
ฮะ
ดื่มแก้สั่นไงเมื่อกี้
อ๋อ
ลุก ไปนอนก่อน
สวัสดีบิ๊กนอนนาจาก ยายศรีเด้อ
Ya rien, ya rien, maman. Allez, va là-bas. Va là-bas, s'il te plaît.
Pakaian dua kali lebih bersih. Wangian berpanjangan.
โอ้ยโฆษณา
ให้มาม่ายืมแป๊บนึงได้ไหม Tu peux passer ton téléphone à maman, mon cœur, s'il te plaît?
ยอมจำนนฟ้าดิน อย่าต่อว่าฟ้าดินที่ให้เราพบเจอแต่ไม่ยอมจับเราคู่กัน ฟ้าดินจงใจแกล้งเราเธอว่าหรือเปล่า
ไปเล่น ไปเล่นกับเบบี้ปะ ไป
ทำไมนั้นต้องห้ามรักกัน
ไปเล่นกับกอปินกอป้าไป
ความเหมาะสมนะหรือ
ก็ป้า
ที่ยืนยาวจึงใจมันค้างสุดท้ายต้องยอมจำนน
น้องลิง
ก่อนถนนของเราแยกกัน ก่อนความฝันของเราสิ้นลง แค่ได้พบกับเธอสักคนสบตาอีกครั้ง อยากให้ฉันได้บอกเธอ สักคำ พูดในวันที่ฉัน ต้องจาก อยากให้รู้ว่ารักเธอมาก และจะรักรักตลอดไป เกิดชาตินี้ใครได้พบเธอ ผู้ฉันได้แค่วัน
ต้นปอ
วันนี้ใจสลาย
อะไรคะ แป๊บนึงเรายืมแป๊บนึง
ยอมจำนน
มาม่ามาม่าดู
แยกที่ใครกัน ร้องไม่เพราะก็ขออภัยเด้อ
Da.
นานๆจะร้องที
เดี๋ยวมาม่านี่แป๊บนึงลูก
หัวเราะ
มาม่ายืนไป
พอใจแล้วใช่ไหมฟ้าดิน ที่ได้เห็นว่าคนต้อยต่ำมันต้องเจ็บต้องช้ำต้องน้ำตาตก โลกใบนี้มีคนมากมาย แต่ทำไมเป็นเราสองคน ยอมจำนนให้แล้วหวังว่าคงพอใจ แมวบ้านอินเนอร์ ถนนของเราแยกกัน
นั่งลงลูกนั่งลง
กับความฝันของเราสิ้นลง แค่อยากพบกับเธอสักคนสักตาอีกครั้ง แค่ให้ฉันได้พบเธอ สักคน ไม่มีวันที่ใจ ต้องเจอ อยากให้รู้ว่า
Ijaj.
โอ้ยพ่อบ้านแอบมองอ่ะเสียงหลงเลย โอ้ย โยนเหรียญโยนเหรียญเลย วันนี้ใจสลาย ยอมจำนนฟ้าดินแยกไปกัน พ่อบ้านแอบมอง มาโยนเหรียญให้น้องให้เมียหน่อย พูดไม่ว่าจำต้องเจอ อยากให้รู้ว่ารักเธอมากและจะ รักตลอดไป แต่ฉันนี้แค่ได้พบเจอ ที่ฉันแลกกันไปกันไหน วันนี้ใจสลาย คนรักกันฟ้าดินฉันไม่